มื้อนี้มาเบิ่งแมคโครขุดครับ สิขุดล้อผมแล้วครับมื้อนี้ สิขุดล้อผมแล้วครับ โดยบ่าวออดครับ ขุดไก่โพดโพโลเล่มครับ ปรับที่นาเฮ็ดทางครับ บริการทุกระดับประทับใจครับ <laughs> บ่าวออดบ่ไหวแล้วครับตอนนี้ ยางตายออกแล้ว นั่นครับขามหัวเลยครับปุงจี บ่าวออดคนโกครับ มือแมคโครมือหนึ่งครับ อีก3มือ ก็ครบวงพอดีครับ